สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะมาพูดคุยกันนั่นก็คือการโคจรย้ายราศีของดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารการเจรจาและสติปัญญา ที่กำลังย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ การย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของชาวราศีพฤษภมาติดตามได้เลยครับ ก่อนอื่นขอกล่าวถึงดาวพุธผู้ได้ชื่อว่าเป็นนักสื่อสารจอมพลิกผันนะครับเนื่องจากพระพุธดาวพุธเนี่ยเป็นพระเคราะห์วงในครับเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ด้วยความที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบแปด วันเมื่อเทียบกับโลกโลกใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับก็คือดาวพุธโคจรได้สี่รอบนะครับโลกถึงจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้หนึ่งรอบนะครับจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ส่งผลต่อโหราศาสตร์ไทยอย่างมากนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาที่ดาวพุธดูเหมือนจะหยุดนิ่งหรือมนนะครับหรือเดินหน้าเร็วขึ้นหรือเสิร์ชแล้วก็เดินถอยหลังนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าพักนะครับ ซึ่งก็จะเกิดได้ถึงสามรอบในหนึ่งปีนะครับ ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่การที่ดาวพุธเคลื่อนที่ถอยหลังจริงๆหรือเร็วขึ้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเป็นมุมมองที่ projection นะครับเราดูจากโลกนะครับเราก็จะเห็นว่าดาวพุธมีลักษณะเหมือนเดินเร็วขึ้นเดินถอยหลังหรือว่าอยู่นิ่งนะครับ ก็จะทำให้เห็นดาวพุธเคลื่อนที่แตกต่างไปจากปกติ แล้วก็นี่ก็คือเหตุผลที่ดาวพุธเป็นดาวที่มีอิทธิพลเรื่องของความรวดเร็วว่องไวการสื่อสารการเจรจาการค้าขายสติปัญญาและการเดินทางในระยะใกล้นะครับ ดังนั้นเมื่อดาวพุธอยู่ในช่วงพักจึงมักเกิดความผิดพลาดในเรื่องการสื่อสารการเดินทางติดขัดหรือการตัดสินใจที่ไม่ราบรื่นนะครับในทางกลับกันในช่วงที่ดาวพุธเสิร์ชหรือเดินหน้าเร็วขึ้นก็อาจจะส่งผลให้การสื่อสารการเจรจาและความคิดเป็นไปอย่างรวดเร็วและฉับไวมากขึ้นครับ เรามาพูดถึงการโคจรของดาวพุธในราศีกรกฎที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ครับเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎอยู่ประมาณสักสองเดือนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารสติปัญญาและการค้าขายเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในกรกฎนะครับราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะครับเป็นเรือนของดาวจันทร์นะครับเรือนของพระจันทร์ พระพุธกับพระจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับการโคจรครั้งนี้ก็ส่งให้การสื่อสารมีความอ่อนโยนมีเสน่ห์ใช้ความรู้สึกนำพาและก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นพิเศษครับ ดังนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลการบริการครอบครัวนะครับ หรือการเจรจาต่างๆก็จะราบรื่นเป็นไปได้อย่างดีครับ ผมจะขอแบ่งการให้ความหมายของดาวพุธในราศีกรกฎเป็นสองช่วงแบบนี้นะครับช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดาวพุธเข้าในราศีกรกฎและก็เดินอย่างปกตินะครับก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะครับในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวเกตสถิตอยู่ในราศีกรกฎร่วมกับดาวพุธนะครับก็จะส่งผลให้การสื่อสาร ดาวพระเกตเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของมีลางสังหรณ์พิเศษ มีความคิดที่แปลกใหม่นะครับหรือมีความสนใจในเรื่องลี้ลับเรื่องธรรมะนะฮะในด้านดีก็จะมีสติปัญญาเฉียบแหลมมีลางสังหรณ์ที่ดีในการเจรจาเหมาะกับการค้นคว้าวิจัยหรือเจรจาพวกนี้นะครับส่วนในด้านที่ควรระวังก็คืออาการของพระเกศเนี่ยอาจจะหลงหลงลืมลืมนะครับการสื่อสารสับสนนิดหน่อยนะไม่ชัดเจนตัดสินใจยากหรือมีเรื่องที่แบบอาจจะไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่าดาวพุธพักนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยดาวเกตจะย้ายไปสู่ราศีมิถุนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะมีดาวที่ย้ายมาร่วมกับดาวพุธอีกดาวหนึ่งก็คือ อาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมครับ ช่วงนี้เนี่ยการที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายมาอยู่ในราศีกรกฎตรงนี้เขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งมหาจักรนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เรียก เป็นการต่อสู้ฟันฝ่าบุกบั่นนะครับกว่าจะ ประสบความสำเร็จได้แต่ในที่สุดก็จะมีความสำเร็จอย่างอย่างสูงนะครับต้องผ่านความยากลำบากความอุปสรรคไปก่อนนะฮะแต่ว่าพอผ่านไปได้แล้วก็จะมีความมั่นคงและยิ่งใหญ่นะครับ การที่ดาวพุธและอาทิตย์โคจรคู่กันถือว่าเป็นคู่สมองหรือคู่สติปัญญานะครับส่งเสริมการวางแผนความคิด การเรียนรู้นะครับการเจรจาเฉียบแหลมไหวพริบมีความเป็นผู้นำในการสื่อสารหรือการนำเสนอนะครับ และช่วงนี้เองก็เป็นช่วงที่ดาวพุธถอยหลังในราศีกรกฎนะครับถอยหลังแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็เดินหน้านะครับก็เป็นช่วงที่ต้องระวังนะครับในการ ช่วงที่ดาวพักนะครับแล้วก็ดาวมนนะครับ ดาวพักก็หมายถึงการชะลอตัวการหยุดชะงักการทบทวนการกลับไปแก้ไขนะฮะความผิดพลาดที่ต้องจัดการหรือเรื่องเก่าๆกลับมาให้สะสางอีกครั้งหนึ่งนะครับผลกระทบก็คือผลกระทบเรื่องการสื่อสารและการเจรจาจะเกิดความติดขัดไม่ราบรื่นนะครับต้องกลับไปแก้ไขข้อตกลงเดิมๆบ่อยครั้งนะอาจจะต้องระวังเรื่องความเข้าใจผิดการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวเท็จข่าวลวง ต้องตรวจสอบเอกสารและสัญญาต่างๆอย่างถี่ถ้วนเป็นพิเศษนะก่อนจะลงนามลงไปนะครับ เรื่องของความคิดและอารมณ์อาจจะทำให้เกิดความสับสนนะครับเข้าใจตัดสินใจได้ยากแล้วก็อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะการเดินทางมีแนวโน้มที่จะมีอุปสรรคหรือมีความล่าช้านะครับ เรื่องครอบครัวและบ้านเรือนอาจจะมีประเด็นที่ต้องกลับไปสะสางหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกันในการสื่อสารนะครับต้องคุยกันให้รู้เรื่องดีๆนะครับหรือว่าช่วงนี้อาจจะถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอาจจะยังไม่คุยไปก่อนนะ เรื่องของการงานและการเงินอาจจะชะลอตัวมีปัญหาจากเอกสารหรือข้อตกลงเก่าๆที่ต้องจัดการใหม่นะครับ ผลต่อคู่สมองนะครับเรื่องของความเป็นผู้นำและสติปัญญาของอาทิตย์และพุธเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าการสื่อสารก็อาจจะเกิดความขัดแย้งหรือนำเสนอความคิดเห็นไปก็อาจจะยังไม่ได้รับผลที่ได้ในทันทีนะครับต้องใช้ความพยายามในการอธิบายและปรับแผนให้ดีนะครับ ส่วนผลรวมของ ดาวอาทิตย์และพุธโดยที่พุธพักในเรือนเรือนจันทร์เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะเติบโตได้อย่างมหาศาลหากฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จากอิทธิพลของดาวอาทิตย์มหาจักรเป็นไปได้ครับแต่ต้องเผชิญกับการฟันฝ่าที่หนักหน่วงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะปัญหาจากเรื่องการสื่อสารและข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบสูงในการเจรจาและการตัดสินใจทุกเรื่องนะครับสื่อสารไปบางครั้งก็คิดว่าเข้าใจแล้วแต่อาจจะต้องพูดใหม่นะครับ คำแนะนำในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังสูงสุดเลยนะครับในเรื่องของการสื่อสารคิดให้รอบคอบก่อนพูดหรือเขียนอะไรที่อาจจะเกิดความ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันได้ต้อง พยายามใช้ความรอบคอบในการสื่อสารออกไปนะครับตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการตัดสินใจครั้งที่สำคัญในช่วงนี้นะครับงดเว้นหรือชะลอการตัดสินใจไปก่อนนะเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งในการกลับไปทบทวนแก้ไขนะครับแผนงานเก่าๆเรื่องงานเรื่องราวเก่าๆที่อาจจะเป็นปัญหาที่ค้างคาหรือสิ่งที่เคยผิดพลาดนะครับเพื่อหาทางแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการที่จะต้องอดทนและมีสติทำใจให้สงบรับมือกับความล่าช้าหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะให้ดีขึ้นก็อาจจะต้องปฏิบัติธรรมดูแลสุขภาพจิตหันเข้าหาธรรมะทำสมาธินะครับก็จะทำให้จิตใจสงบแล้วก็สื่อสารได้ดีขึ้นนะครับผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะ เน้นความรอบคอบและก็สติเป็นสำคัญนะครับ มาดูคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับถ้าท่านเป็นผู้มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภก็ฟังได้ทันทีเลยแล้วก็ถ้าไม่เคยผูกดวงนะครับไปดูใน description ของคลิปนี้นะครับในคำอธิบายของคลิปนี้เนี่ยจะมี ตัวคลิปแนะนำวิธีการผูกดวงให้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภการที่ดาวพุธ เลขสี่นะครับเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับเจ้าเรือนการเงินนะฮะราศีมิถุนเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะนะครับก็คือราศี กันนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงเรื่องของบุตรนะครับเรื่องความรักการลงทุนโชคลาภนะครับ ก็เป็นเรือนที่ดีทั้งสองเรือนเลยนะครับจะย้ายเข้ามาสู่ในภพที่เรียกว่าภพสหัชชะนะครับก็คือราศีกรกฎ ในช่วงวันที่ยี่สิบสองมิถุนาถึงสามสิบสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเงินและการลงทุนครับเรื่องการเงินจะมีความคึกคักเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะได้ช่องทางทำเงินใหม่ๆจากการสื่อสารติดต่อเจรจาหรือจากมิตรภาพและสังคม การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรือธุรกิจ ออนไลน์นะครับเป็นแนวโน้มที่ดีครับนอกจากนี้ก็จะมีข่าวดีทางการเงินที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆหรือบุตรหลานนะครับได้รับการได้ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ในเรื่องการงานครับ ช่วงนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการประสานงานการเจรจาและการนำเสนอนะครับงานที่ต้องใช้ทักษะการพูดการเขียนการสื่อสารจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ต้องระวังในช่วงที่ดาวพุธพักที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการร่วมงานกับทีมใหม่ๆหรือมีโอกาสได้เดินทางระยะใกล้เพื่อติดต่อธุรกิจ การทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานหรือการสร้างเครือข่ายทางสังคมเป็นเรื่องที่สำคัญในช่วงนี้นะครับก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จในอาชีพได้นะครับนะฮะแต่ว่าต้องสื่อสารกันให้ชัดเจนนะครับให้เข้าใจแล้วก็ต้อง เรียกว่าอา อาจจะ ต้องสื่อสารหลายครั้งสักหน่อยนะครับเรื่องของความสัมพันธ์และสังคมนะครับกับพี่น้องเพื่อนฝูงและสังคมรอบข้างจะมีความสำคัญอย่างมากนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆหรือได้กระชับความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเข้าใจและความผูกพันที่ดีขึ้น อาจมีการเดินทางไปเยี่ยมญาตินะครับหรือร่วมกิจกรรมทางสังคมบ่อยขึ้นทำให้สีสันมีมากมายมากขึ้นนะครับไม่เหงาเลย เรื่องของโชคลาภและความรักนะครับด้วยความที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงบุตรหลานนะครับความรักใหม่ๆนะครับการลงทุนและโชคลาภ การที่ดาวพุธมาอยู่ในภพศาสตร์ช้าก็จะมีทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการติดต่อสื่อสารหรือจากคนใกล้ชิดนะครับ ในเรื่องของความรักการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะทำให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าในทางดีขึ้น หากมีบุตรหลาน ก็อาจจะนำความสุขความรู้สึกดีๆหรือเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับแม้จะมีเรื่องดีๆหลายๆอย่างแต่ก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนหรือมากเกินไปหรือการพูดจาที่อาจจะแบบทำให้เกิดความสื่อสารที่คลาดเคลื่อนผิดพลาดได้นะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ นอกจากนี้เรื่องการลงทุนหรือความเสี่ยงใดๆนะก็ควรจะต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดใครง่ายๆเพราะอาจมีการสื่อสารที่ บิดเบือนนะครับหรือมีความไม่ครบถ้วนทำให้เราเรียกว่าเข้าใจผิดแล้วก็ไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆได้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลการโคจรของดาวพุธในราศีกรกฎและก็ผลกระทบจากการเดินพักนะครับการเดินถอยหลังเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้โอกาสในช่วงนี้ให้เหมาะสมนะครับ หากท่านสนใจรายละเอียดหรือต้องการศึกษาโหราศาสตร์ในแง่มุมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามบทความและข้อมูลดีๆได้ที่เว็บไซต์ตามในภาพและก็ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตทางโหราศาสตร์ดีๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอฝากคำคมจากนักปราชญ์ไว้ก่อนลาครับสิ่งที่เราบรรลุได้ภายในจะเปลี่ยนเป็นความจริงภายนอก เป็นนักปราชญ์ที่ชื่อพลูทาร์กนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับสวัสดีครับ